สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ จะชมใครจะอวยใครทำไปค่ะไม่เกี่ยวกันแต่ขอความกรุณาด้วยว่าอย่ามาวุ่นวายกับทนายตั้มใครจะมีแผลไม่มีแผลเรื่องของทนายตั้มไม่เกี่ยวกับคดีของชัยพลอย่ามากดกันแบบนี้ทนายตั้มไม่เคยกดใครไม่เคยยุ่งใครทำงานตามที่รับปากกับลูกความเท่านั้นกรุณาให้เกียรติกันบ้างจะพูดจาอะไรให้มีสำนึกบ้างถ้ายังอ้างว่ามีคลิปแต่ไม่ส่งให้ทนายจะเดินด้วยขาตัวเองกรุณาชี้แจงในไลฟ์ตัวเองด้วยว่าคลิปมีแต่ไม่ให้ทนายไม่ใช่เที่ยวบอกว่าส่งให้ทนายและทนายรับรู้แล้วโหนแล้วดังไม่ว่ากันค่ะแต่ถ้ามาโหนแล้วทำให้ทนายเดือดร้อนอันนี้ไม่สมควรซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าพักนี้น่ะนางเริ่มแปลกถัดมานะครับบอกว่าคนพวกนี้น่ะมันว่างกันมากนะคงไม่มีงานมีการทำน่ะเฮ้อถัดมานะครับบอกว่าไม่เคยเข้าไปฟังเลยถัดมานะครับเจ้าของโพสต์ก็มาโพสต์อีกว่าอ้างมีคลิปขู่ว่าเปิดมาน่ะชิบหายกันหมดเปิดมาค่ะถ้ามีจริงแล้วน่ะช่วยลุงพลได้อีฉันน่ะยอมชิบหายเปิดเลยจะได้เข้าสำนวนให้อัยการรู้ความจริงเป็นยังไงชัยพลจะได้รอดจากการเป็นผู้ถูกกล่าวหามีคลิปแล้วไม่ยอมเปิดไม่ยอมส่งให้ทนายเจ้าของสำนวนเอาแต่อวดว่ามีเอาแต่เล่านิทานคนชิบหายคือคนพูดนะคะถัดมานะครับบอกว่าตัวเชี่ยอะไรอีกล่ะครับเนี่ยถัดมานะครับบอกว่านางคือใครคืองงถัดมานะครับบอกว่าเปิดเลยเปิดเลยเปิดถัดมานะครับบอกว่าวุ่นวายจังคดีปล่อยเป็นหน้าที่ของทนายเถอะค่ะอย่าไปก้าวก่ายการทำงานของทนายจะดีที่สุดเชียร์ห่างๆพอดีพองามนะคะปวดหัวแทนป้ายานและทนายตั้มจริงๆสู้ๆนะคะป้าความคืบหน้าจากกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับแหมแหมพอมีรถตำรวจแล่นเข้ากกอกวันละหลายรอบมันก็โยงมาคดีชัยพลบางคนบอกว่าตำรวจเข้าพิทักษ์พยานบางคนบอกที่ตำรวจเข้าไปไม่ได้ช่วยลุงพลหาเบาะแสแต่ไปเพื่อหาวิธีถอนประกัน ใจไม่แข็งไม่ต้องอ่าน ตามเพจอวตาร อ่านครับ อ่านเป็นรอบที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แฮชแท็ก ข้อกำหนดของศาลมีดังนี้ หนึ่ง ห้ามผู้ต้องหาหลบหนี สอง ห้ามข่มขู่พยาน สาม ห้ามยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน สี่ ห้ามก่อเหตุอันตรายใดๆ ห้า ห้ามผู้ต้องหาเดินทางออกจากราชอาณาจักร แต่ถ้าจะไปดูไบให้ไปขออนุญาตจากศาลและสตม.ซึ่งข้อความดังกล่าวนะครับ สืบเนื่องจากมีเพจอวตารได้โพสต์ข้อความให้ดังนี้ เริ่มมีทนายไร้จรรยาบรรณเข้าไปยุ่งกับพยาน แบบนี้จะถอนประกันผู้ต้องหาได้หรือไม่ครับ ตัวเองไม่ได้ทำแต่ใช้ให้ทนายทำ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า คือตอนนี้น่ะจะงงมาก คนที่ออกมาเต้นน่ะกลายเป็นฝั่งตรงข้าม กับผู้ต้องหาถัดมานะครับบอกว่า โพสต์ให้ดูเหมือนพี่นี่เก่ง แต่แม่งเสือกโชว์โง่ ถัดมานะครับบอกว่า แอดคมกินอะไรดี ถัดมานะครับบอกว่า โพสต์โพเนาะ ชัยพลน่ะควรจะเปลี่ยนชื่อใหม่ได้แล้วนะ ชื่อนี้น่ะมันทำให้ดังระเบิดเถิดเทิง เดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นชัยแพะดีไหม ถัดมานะครับบอกว่า เมื่อวานไม่ได้ตั้งใจดู แต่มันผ่านเข้ามา ป้าถอหาว่าป้ากับลุงน่ะผูกขาดการรำพะนะ คิดได้เนาะ นางละว่านางจะไปซื้อเครื่องเสียงมารำบ้างเหมือนกัน ถัดมานะครับบอกว่า จะมีเพิ่มอีกมั้ง ถัดมานะครับบอกว่า เอาจริงๆนะ คือตอนนี้น่ะ ร้อนรนมากนะ ไม่ใช่ฝั่งชัยพลนะ แต่เป็นฝั่งผู้สูญเสียน่ะ เหมือนร้อนร้อนรนรน ถัดมานะครับบอกว่าบอกตรงๆนะ สงสารชาวบ้านมากๆ วุ่นวายไม่รู้จักจบจากสิ้น ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ พ่อบ้านใจกล้า ขอแสดงความยินดีกับชัยพล ใจถึงมาก ตวาดยายแตน ลั่นบ้าน เก่งพอๆกับแอดคม ตอนหือ กับไอวิ หม้อเล็กไม่มีผิด แค่ยายแตนบอกชัยพลดีๆ ให้เอาผ้าไปซัก ชัยพลของขึ้นทันทีตวาดลั่น แฟบหมด แหม ยายแตน นี่กลัวหัวหดทันที รีบไปซื้อแฟบมาให้ชัยพล ฮ่าฮ่าฮ่า ซักผ้าเสร็จแล้ว ชัยพลตวาดอีก จะเอากุญแจรถ ต้องรีบไป จะเอาผ้าไปตากว่าสั้นน่ะ กลัวว่าจะถึงตาก แดดจะหมดเสียก่อน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า มงหนึ่งหลวงพ่อกับป้าไม่นับหนูได้มงหนึ่งถัดมานะครับบอกว่ากว่าจะไปถึงตากไม่ต้องตากกันพอดีเฮ้อฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าเหมือนแอดคมเลยถัดมานะครับบอกว่าไม่กล้าเม้นครับเรื่องนี้น่ะกลัวเข้าตัวตอนนี้น่ะมือเปียกๆด้วยกลัวน้ำเข้าโทรศัพท์ถัดมานะครับบอกว่าป่านนี้ป้าแตนน่ะขำกลิ้งแล้วล่ะถัดมานะครับบอกว่าตั้งใจอ่านมากค่ะถัดมานะครับบอกว่าเอาผ้าไปตากที่ชากังลาวเลยค่ะลุงวงเล็บจังหวัดตากชากังลาวชื่อเก่าเมืองกำแพงเพชรถัดมานะครับบอกว่าอ่านบทความของคุณบุหลันแล้วน่ะต้องอมยิ้มเราตั้งใจอ่านทุกครั้งเพราะในแต่ละครั้งน่ะจะมีมุกขำๆซ่อนอยู่ด้วยถัดมานะครับบอกว่าป้ามีมุกให้ฮาได้ตลอดถัดมานะครับบอกว่าเมื่อวานขับสามล้อไปส่งปู่ที่สกลป้าแตนนั่งตากแดดตูดระบมวันนี้เลยบอกให้ลุงทำงานบ้านไปนะฉันจะพักตูดหน่อยฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าลุงชัยพลน่ะเป็นคนเก่งถัดมานะครับบอกว่าอย่าหือกับลุงพลระวังเสื้อผ้าจะไม่เหลือความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณสุกิจภูลศรีเกษมหรือทนายสุกิจนะครับได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้การแก้กรรมหรือแก้เคล็ดบนเขาเป็นเรื่องไสยศาสตร์รับฟังเป็นพยานหลักฐานในคดีได้หรือไม่โดยดอกเตอร์สุกิจภูลศรีเกษมนักวิชาการด้านกฎหมายวงเล็บศึกษากรณีหมอปลาแจงลุงพลปักธูปกลับหัวแก้คุณไสยจากผู้ไม่หวังดีคดีน้องชมพู่นั้นการชันสูตรพลิกศพได้เสร็จสิ้นไปแล้วไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายหรือล่วงละเมิดทางเพศแพทยสภายืนยันว่าน้องชมพู่นั้นอาจขาดสารอาหารถึงแก่ความตายนั้นเป็นไปได้สูงการผ่าศพน้องชมพู่ในครั้งที่สองนั้นแพทยสภายืนยันว่าสถาบันนิติเวชวิทยาสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีอำนาจทำได้เนื่องจากไม่ได้ขออนุญาตจากแพทยสภาคดีนี้ข้อเท็จจริงรับฟังได้เป็นที่ยุติตามที่แพทย์ชันสูตรพลิกศพยืนยันว่าน้องชมพู่นั้นตายในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นเมื่อน้องชมพู่หายตัวไปจากบ้านตอนเช้าวันที่ สิบเอ็ด จริงจึงมีเหตุผลสนับสนุนว่าผู้ตายอาจจะขาดน้ำและขาดอาหารได้ สาเหตุการตายก็น่าจะเกิดจากการ พลัดหลง และขาดสารอาหารตามที่แพทยสภาตั้งข้อสันนิษฐานไว้ได้ ความผิดฐานพรากเด็กหรือทอดทิ้งเด็กและอำพรางศพนั้นไม่มีประจักษ์พยานรู้เห็นพยานแวดล้อมผู้กระทำความผิดก็ไม่มีมูลเหตุจูงใจอะไรที่ผู้กระทำผิดต้องทำ ต่อมาหมอปลา แจง ว่าลุงพลปักธูปกลับหัว แก้คุณไสย จากผู้ไม่หวังดี ไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝง หากนักสืบหัวล้านซึ่งเป็นกรรมกร มีพยานหลักฐานจริงเหตุใดกรรมกร ต้องไปแก้เคล็ดบนเขาขอถอนคำสาปแช่ง ของคนที่ปักธูปกลับหัว และขอให้ความจริงต่างๆปรากฏโดยเร็วนั้น จึงเป็นกรณีศึกษา หากเป็นเรื่องไสยศาสตร์ไม่อาจนำมาเป็นพยานหลักฐาน ในคดีได้ แนวทางการสอบสวน เป็นพยานบอกเล่า ถ้าพยานพูดความจริงในศาลจะเกิดขึ้นกับห้อยและโหน แต่ที่แน่ๆนั้นพยานหลักฐาน จะพอฟ้องหรือไม่นั้นสังคมกำลังจับตามองอยู่นะครับนะครับ ดอกเตอร์สุกิจ พูลศรีเกษม